ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับ วันนี้พิเศษแน่นอนครับ กับรถไฟฟ้าคันแรกของค่าย Mercedes-Benz นะครับ พบกับ Mercedes-Benz EQS ห้าร้อย โฟร์ เมติก AMG Premium คันนี้เลยนะครับ นี่รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่นแรกที่ออกมาจำหน่ายของค่าย Mercedes-Benz อี คิว เลยนะครับ นี่ body ของเขาเป็นไงครับ สวยงามนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ body ความยาวอยู่ที่ ห้าจุดสอง เมตรนะครับ ถ้าเทียบรหัสก็คือน้องๆ S-Class ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสาม ออกเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตอนนี้เลขไมล์เป็นแค่ เก้าพัน โล ประหยัดไปเป็นล้านเลยนะครับ รถใหม่ตอนนี้ เจ็ดล้านสองแสนบาทนะครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวด้วยกันนะครับ รวมกำลังแรงม้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า ตัวนี้เป็นรุ่นประกอบในประเทศนะครับ เพิ่มความจุของแบตเตอรี่เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ ทำให้เขาเนี่ยครับชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรนะครับ แต่จริงๆ น่าจะอยู่ประมาณสัก หกร้อย ต้นๆเนี่ยผมถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับกับการเดินทางไกลในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับทำเวลาดีมากๆนะครับ รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ สี่จุดแปด วินาทีกับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แค่ฟังแค่นี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช้น้ำมันเลยประหยัดแค่ไหนนะครับ น่าใช้สุดๆ ตัวกระจังหน้านะครับสังเกตดูนะครับจะเป็นแบบทึบเลยนะครับ และเป็นกระจกเงาและเป็นลายแบบดาว Mercedes-Benz เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเปลี่ยนมาเป็นแบบ Digital Light เรียบร้อยนะครับ ความละเอียดถึง หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล มาพร้อมกับตัว Ultra Range High Beam นะครับ ระบบปรับไฟสูงแบบอัตโนมัตินะครับ เขาจะมีตัวเรดาร์นะครับคำนวณนะครับพื้นที่ของตัวถนนนะครับ แล้วก็ปรับแสงตามพื้นที่ของตัวถนนนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าอัจฉริยะมากๆ และดีไซน์ของเขานะครับต้องบอกเลยว่าตัวไฟ Daytime Running Light เนี่ยมันจะไม่ใช่อยู่เฉพาะโคมตัวโคมไฟนะครับ เขาจะพาดไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นี่ดีไซน์สวยงามมากๆนะครับสำหรับไฟหน้า
Yes.
และที่สำคัญครับรถ อี วี สังเกตได้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยทึบหมดเลยนะครับ ไม่มีช่องดักอากาศใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เหมือนรถสันดาปปกติทั่วๆไปนะครับ จะมีแค่ช่องระบายอากาศตรงนี้แค่ช่องเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว เอ เอ็ม จี ชุดแต่งแบบสปอร์ตด้วยนะครับผม ด้านหน้าว่าสวยล้ำขนาดนี้นะครับ ดูด้านข้างของเขาล้อแม็กเนี่ยให้มาเต็มๆนะครับ เป็น multi-spoke ขนาดถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้วยกันนะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ Air Suspension ด้วยนะครับ ตัวนี้ไล่มาดูด้านข้างสัญลักษณ์โลโก้ อี คิว เอส รุ่นแรกนะครับของ Mercedes ค่าย Mercedes-Benz ที่ทำรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ ด้านบนเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof ทั้งหมดนะครับ ดีไซน์ของตัวมือเปิดประตูรถนะครับเขาดีไซน์เรียบไปกับประตูทั้งหมดเลยนะครับ ช่วยลดแรงสัมประสิทธิ์แล้วก็ดีไซน์เขาจะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราจะเปิดอย่างง่ายๆนะครับ เรารูปไปหนึ่งทีนะครับผมนี่เด้งมาเลยทั้ง สี่ ประตูนะครับปรื๊ดเปิดได้เลย กระจกเป็นแบบ frameless เรียบร้อยนะครับ สวยงามแนวรถสปอร์ตเลยนะครับ เวลาเรากดปิดปุ๊บก็สัมผัสเบาๆ เรียบดูสวยงามครับ เป็นไงครับ ดีไซน์ด้านท้ายโฉบเฉี่ยวเหมือนรถแห่งอนาคตแน่นอนนะครับ ไฟท้ายของเขานะครับ เป็นไฟท้ายแบบ three D Helix Design นะครับ ให้กดดูไฟท้ายนิดนึง โอเค นี่ไฟท้ายของเขานะครับ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ จะเหมือนเป็นแบบ สาม มิตินะครับ เป็น ทรี ดี อยู่ด้านในนะครับ วนๆอยู่นะครับ มีความสวยงาม ลากนะครับ ลากจากซ้ายเนี่ยมาขวาเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น diffuser ด้านท้ายของเขานะครับ อ่า เป็นสี High Gloss Black เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์โลโก้ EQS ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้มีระบบ Hand Free Access ให้นะครับ ให้ออปชันมาอย่างครบครัน ความจุห้องสัมภาระด้านหลังนะครับ กว้างสุดๆนะครับ ใส่กระเป๋าเดินทางไปเลย สาม ใบใหญ่ๆนะครับผม ถุงก๊อฟสามถุงใส่ยัดเข้าไปได้เลยนะครับคันนี้ ด้านท้ายของเขาครับก็จะมีสปอยเลอร์เล็กๆด้านหลังนะครับ ตัวนี้เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมันดูไม่โล่งจนเกินไปนะครับ นี่แหละครับดีไซน์แห่งรถอนาคตกับ Mercedes-Benz อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกนะครับสำหรับท่านใดครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นครับสามารถเข้าชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะครับ หรือว่าง่ายๆนะครับสนใจคันนี้หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าการออกแบบวัสดุอุปกรณ์เนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่แหละรถแห่งอนาคตนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ ดันไปถึงฝั่งของคนนั่งด้วยครับผมนี่ และจอฝั่งคนขับนี่คือแบบจอแบบยาวมากๆเลยนะครับเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตตัวรุ่นใหม่ที่ใช้ในการหลาย ๆ รุ่นนั่นเองนะครับ หน้าจอฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบ แอล ซี ดี ให้เรียบร้อยเลยนะ ตัวนี้การใช้งานก็ง่ายนะครับ แล้วก็ หน้าจอตรงกลางนะครับเป็น MBUX นะครับ จอใหญ่มากนะครับ ไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็คือมี Navigation ที่เป็นแบบ ทรี ดี ด้วยนะครับ มีกล้องรอบคันให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเสียงก็เป็น Burmester นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือตัวไฟ Ambient Light สังเกตนะครับ นี่เขาจะปรับแสงได้หลายสีนะในเส้นเดียวกันนะครับ แอร์นะครับ นี่ลองเปิดดูอ่าตรงนี้นะครับ เราปรับปุ๊บเนี่ย นี่เราเร่งอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิขึ้นอุ่นขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเบาลงตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งเลย นี่ดูดีไซน์เขาสวยงามมากๆ ล้ำยุคมากๆเลยนะครับ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto อะไรได้หมดเรียบร้อยนะครับ ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือฝั่งคนนั่งนะครับ เราก็สามารถมีจอใช้แบบส่วนตัวได้นะครับ ไม่ต้องมายุ่งกับจอตรงกลางนะครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ นี่ลองดูนะครับ โอเค นี่เราดูค่าต่างๆของตัวรถได้นะ นี่ไฟ Ambient Light ก็จะมีอยู่ข้างบนให้เรียบร้อย ระบบสั่งการนี้เขาจะเป็นใช้ระบบแบบสัมผัสนะครับ
Yes.
นี่ หรูหราสุดๆ ตัวนี้จอก็จะเป็นแบบเดียวกับด้านหน้านะครับ เป็น High End Rear Seat Entertainment นั่นเองนะครับ นี่เรากดได้เลยนะครับ โอเค เราก็สามารถเล่นได้เหมือนจอหน้าเลยนะครับ ตัวอุณหภูมิแอร์นะครับ เราเป็น four Zone Climate Control นะครับ สามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ปรับได้แยกกันหมดเลยนะครับ นั่งนะครับ ต้องบอกเลยนั่งสบายนะครับ พื้นที่ legroom เหลือๆเลย แล้วก็ headroom สบายมากๆ ตัวนี้ไม่มีม่านหลังนะครับ มีช่องแอร์ตรงเสา B ให้เรียบร้อยนะครับ ดูดีไซน์ของเขาไฟ Ambient Light เห็นไหมมันปรับแบบมันรวมสีกันหมดเลยนะ เป็นเส้นเดียวกันเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ เบาะแล้วก็รองรับ ISOFIX สามารถรับรองรับคาร์ซีทเด็กได้ทั้ง สอง ฝั่งเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ น่าใช้สุดเลยนะครับ กับรถไฟฟ้าคันแรกนะครับ ของค่าย Mercedes-Benz กับ EQS ห้าร้อย AMG คันนี้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยังมี warranty ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ เก้าพัน กิโล ราคาสุดพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออปชั่นแน่นๆ คุณภาพดีๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับ ได้คำเดียวเลยนะครับว่าคุ้มสุดๆนะครับ รถปีใหม่ไมล์น้อยเพียงแค่ เก้าพัน กิโล ราคาประหยัดไปเป็นล้านเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ใครที่เป็นสาวกเบนซ์นะครับ และอยากใช้เบนซ์ไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ มาที่เบนซ์เคของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ